วิธีการทำทานที่ได้ผลลัพธ์สูงสุดเลยนะคะ วันนี้ใครที่เป็นสายบุญไม่ฟังไม่ได้เลย วันนี้การทำทานที่ได้ผลลัพธ์สูงสุดที่ครูเองเอาไปใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆนะคะ แล้วก็ผลบุญก็ส่งจนทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนะคะ การทำทานเนี่ยมันมีอยู่ สาม ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำบุญเราต้องโอ้โหเรียกว่าปิติสุขในหัวใจรู้สึกมีความสุขฟูอิ่มเต็มมากเลยที่เราจะไปทำบุญทำทานในครั้งนั้นนะคะ เมื่อเรารู้สึกแบบนี้ตามกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เราจะดึงดูดสิ่งดีๆง่ายโดยอัตโนมัติเพราะเรารู้จักอิ่มเต็มในหัวใจ และเราจะไม่รู้สึกโลภนะคะ หรือรู้สึกอยากได้ใดทั้งสิ้นมันเป็นการกล้าที่จะสละทรัพย์ในส่วนหนึ่งไม่ใช่เราสละทรัพย์เพื่อเราจะได้บุญแต่เราสละทรัพย์เพื่อละโลภนั่นเองหมายความว่าเงินที่เราหามาได้เป็นเงินที่สุจริตแล้วเวลาเราบริจาคไปใจมันบริสุทธิ์นะคะโดยที่เราไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือเสียใจเลยกับรู้สึกปิติยินดีนะได้บุญเต็มๆเลยนะคะระยะที่สองนะคือระหว่างที่เรากำลังทำทานนั้นจิตเราต้องอิ่มเอมและปิติสุขมากๆเลยบางคนทำทานไปใจคิดไปเอ๊ะมันดีหรือไม่ดีทำทานไปใจงุนหงิดไปคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ไม่ใช่อยู่กับปัจจุบันขณะในการทำทานนะคะเวลาเราทำทานไปเวลาให้ใครให้ด้วยหัวใจการให้ในที่นี้ไม่ใช่แค่การทำทานกับคนโดยที่ต้องไปทำบุญที่วัดเท่านั้นนะคะการให้เรื่องราวดีๆแบ่งปันเรื่องราวดีๆระหว่างที่เรากำลังจะแชร์คลิปดีๆหรือข้อความดีๆนั่นก็ถือว่าเป็นการทำทานรูปแบบหนึ่งค่ะแบบที่สามคือในระหว่างที่เราทำทานจบไปเรียบร้อยแล้วให้เราหมั่นระลึกถึงการทำทานในครั้งนั้นมันจะอิ่มเต็มในหัวใจและหัวใจเราจะฟูมีความสุขง่ายมากใครที่มีความทุกข์ง่ายโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยระลึกนึกถึงผลบุญหรือการทำบุญนะคะเมื่อเราเสพติดนะว่าเราเคยทำทานแบบนั้นมาจิตมันเกิดปิติสุขเราเกิดอารมณ์อยากจะทำซ้ำโดยอัตโนมัติเพราะจิตมันเบามันสบายมันมีความสุขเหลือเกินมันจึงดึงดูดสิ่งดีๆง่ายเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราดึงดูดนะคะสิ่งดีๆง่ายเกิดขึ้นซ้ำซากสังเกตไหมว่าอารมณ์ความรู้สึกเรามักจะเป็นอารมณ์ดีอารมณ์เบาๆง่ายๆสบายๆนี่แหละค่ะกฎแรงดึงดูดครูเองเปลี่ยนชีวิตค่ะจากคนที่เครียดมากประสาทแดกมากค่ะทำบุญนั่งสมาธิเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงไม่ได้ประสบความสำเร็จค่ะเพราะไม่เคยรักษาอารมณ์ของตัวเองให้ปิติสุขและมีความสุขจริงๆในการให้ค่ะจนครูมาเปลี่ยนชีวิตจากการให้ค่ะดังนั้นเนี่ยวันนี้คลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกคนได้เกิดการให้ทานบารมีนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดการแบ่งปันเรื่องราวดีๆหรือการปรึกษาต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นทานบารมีทั้งนั้นนะคะให้ลองกำหนดตามสิ่งที่ครูแบ่งปันดูนะคะคุณอาจจะเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตก็ได้สำหรับใครที่มาใหม่อยากจะเปลี่ยนชีวิตเร็วๆครูแนะนำให้ดูคลิปนี้ค่ะเป็นการที่เปิดโปรแกรมจิตเลยนะคะเป็นการดีท็อกจิตในระดับเริ่มต้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครูเองจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทมารวยมารอบเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูสอนฟรีนะคะกับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเรียนยี่สิบเอ็ดวันลูกศิษย์ครูดึงดูดเงินล้านได้มากมายบางคนเปลี่ยนชีวิตจากคนล้มละลายขอฟรีได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม อยากจะดูสดๆอรรถรสกว่านะคะไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ